สวัสดีครับ สวัสดี วันที่ ฝนตกนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆบ่าย 3-4 โมงเย็น 3-4 โมงเย็นนะครับ ฝนตกลงมา ในสวนของบ้านไร่ไชยคำนะครับ ก็ เผอิญว่าได้รับน้ำอย่างชุ่มฉ่ำเลยนะฝนตกหนักมากราวๆสัก2 ชั่วโมงน่าจะได้นะฮะประมาณสักชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงประมาณนี้แหละ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ วันนี้อากาศร้อนมากครับเพราะว่าวันนี้ เป็นวันที่ตกแต่งกิ่งของฝรั่งกิมจูที่เคยปลูกไว้นะครับ ก็ ตัดหญ้าไปบ้างแล้วเสร็จแล้วก็มีหญ้าขึ้นมาใหม่แล้วก็ จะทำการใส่ปุ๋ยพรุ่งนี้นะครับให้ปุ๋ยเลยนะครับพรุ่งนี้เพราะว่าฝนตกมา เมื่อสักครู่นะฮะ วันนี้ทั้งวันก็คือกางร่มนู่นนะฮะกางร่มที่มองเห็นไกลๆนู่นนะครับ กางร่มเพื่อที่จะ ห่อฝรั่งเปลี่ยนถ่ายถุงฝรั่งซึ่งคนงานมาห่อไว้เสร็จแล้วก็ ไม่ได้มาตรฐานก็เลยต้องเปลี่ยนถุงนะครับ เปลี่ยนถุงอย่างลูกข้างล่างเนี่ยคือ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะฮะเลยต้องลูกถัดไปด้วยนะครับก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ต้องเดินมาสำรวจต้องเดินมาตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ถึงจะได้มาตรฐานนะครับอันนี้คือ ต้นฝรั่งกิมจู อายุ1 ปี1 ปี6เศษๆนะครับ1 ปีเศษๆ1 ปีก็อีก2 เดือน3 เดือนประมาณนี้นะครับ ที่เคยอัปเดตให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมแล้วนะครับก็ แปลงนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับก็มีแปลงถัดไปนู่นนะครับด้านหน้านู่นนะครับที่มีทางเดินไปเสร็จแล้ว ก็มีนะฮะก็มีอีกแปลงหนึ่งอันนั้นก็ต้องไปแก้ไขแล้วก็ต้องห่อลูกใหม่ด้วย มีลูกเยอะมากนะครับมีลูกเยอะ พอสมควรนะครับวันนี้ได้น้ำชุ่มฉ่ำเลยฝนตกอย่างหนักเลยนะครับที่บ้านไร่ไชยคำวันนี้นะครับ ดูจากท้องฟ้านะครับท่านผู้ชมดูจากท้องฟ้าด้านบนนะฮะ รอบๆนะฮะก็ฟ้าเพิ่งสางออกไปนะครับ นะฮะนู่นนะฮะรอบๆของผมนะครับ ฟ้าเพิ่งเปิดนะครับ เพิ่งจะเห็นแสงนะครับ ฝนตกมากอย่างแรงเลยนะฮะ ด้านหลังเป็น แปลงหม่อนมันเบอรี่นะครับสายพันธุ์ดำออสตุรกีด้านหลังนะครับที่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ดูนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่หม่อนก็หมดฤดูกาลนะครับเสร็จแล้วก็ต่อไปก็ต้องตกแต่งกิ่งนะฮะ แต่งกิ่งหม่อนมันเบอรี่ออกเสร็จแล้วก็บำรุงต้นบำรุงผล นะครับเดี๋ยวรอ อีกสักระยะหนึ่งก็เขาจะให้ผลอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้วันนี้ก็คือจะให้ท่านผู้ชมดู ดูจากแปลงก็ยังไม่ได้มาตรฐานก็ยังไม่พอใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้อง คลุมฟางเสร็จแล้วก็ต้องให้ปุ๋ยนะครับคลุมฟางเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือคลุมฟางนี้เราจะ ไม่ให้วัชพืชเกิดขึ้นนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นช่วงกลางเดือนพฤษภาคมอยู่นะครับ ก็มีพืชปลูกแซมก็เป็นพวก มะเขือนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องนะครับเพราะว่าถัดไปตรงที่มองเห็นด้านหน้าก็คือ ตรงที่มีกอไผ่สูงๆแล้วก็ที่ร่มสีฟ้านะก็เป็น บ่อเล็กๆนะฮะเป็นบ่อของชาวบ้านที่เป็นหลังบ้านชาวบ้านก็จะเป็นเหมือนกับแปลงนาล้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมีน้ำท่วมขังแล้วก็ อึ่งอ่างก็จะ ไปรวมกันอยู่ที่นั่นตอนที่ช่วงที่ฝนตกนะครับ อันนี้ก็บางต้นก็เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะคุณยายดูแลสวนแล้วก็กับคนงาน อีกท่านหนึ่งนะครับดูแลสวนนะครับ สวนต้นนี้เป็นฝรั่งอีกชนิดหนึ่งนะครับฝรั่งเขาบอกว่าฝรั่งจีนหรือฝรั่งไต้หวันนะครับก็อันนี้ได้จากกิ่งตอนนะครับตอนกิ่งมา ลูกเล็กๆไงนะครับอันนี้โตสุดแค่ประมาณนี้แล้วนะฮะโตสุดแค่ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งไต้หวันอันนี้เดี๋ยวต้องตอนขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเป็นไม้ประดับนะครับเป็นไม้ประดับ หรือบางท่านก็อาจจะทำเป็นบอนไซนะฮะ ที่เคยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็คือเนี่ยตอนนี้คือเขาเริ่มโตแล้วนะครับ ช่วงนี้ยิ่งช่วงหลังจากช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ยก็ จะเป็นเดือนมิถุนายนเห็นบอกว่าปีนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าปีนี้ฟ้าฝนจะดีมากนะครับก็คือพายุมาหลายลูกมากแล้วก็ปีนี้ อีกแปลงหนึ่งที่เราทำแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่า อีกแปลงหนึ่งก็คือเป็นแปลงที่ทำแปลงใหม่เลยนะครับก็คือ ซึ่งจะแตกต่างจากแปลงนี้นะครับแล้วก็ทำได้สวยด้วยแล้วก็พอใจของผู้ปฏิบัติงานหรือ คนทำสวนด้วย พอใจของเราเลยนะครับ พอใจของเราเลยเพราะว่า แปลงนี้ไม่ได้วางแผนตั้งแต่แรกแล้วก็ยังขาด ในเรื่องของทุนทรัพย์ด้วยแต่ว่าคือ แปลงนี้ก็ถือว่าได้ผลระดับหนึ่งนะครับก็ อย่างน้อยๆก็คือ ให้เห็นต้นแล้วว่าลำต้นของเขา เลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วก็คือได้มาตรฐานหมายถึงว่า มีผลผลิตให้นะฮะมีดอกมีผล มีลำต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับพร้อมที่จะให้ผลผลิตต่อไปในปีนี้ คือเขาอยู่ในช่วงถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย การเจริญเติบโตของพืชอย่าง ฝรั่งกิมจูก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเราก็พยายามดูแลผลผลิตคือ ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยแล้วก็ดูแลตัดแต่งกิ่ง ให้ได้แค่นั้นพอนะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็จะออกลูกมาให้เราเรื่อยๆนะครับอย่างต้นเนี้ย ก็มีหลายกิ่งนะครับ มีหลายกิ่งเห็นไหมครับ มีกิ่งด้านล่างก็มีดอกมีช่อดอกกิ่งด้านบนก็มีดอก ลักษณะนี้ชาวสวนชอบมากเลยนะครับ อย่างกิ่งนี้นะครับอย่างกิ่งนี้ เขาจะมีลูกที่ลูกแรกที่เราห่อนะครับ ลูกแรกที่เราห่ออย่างนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เลยขึ้นมาหน่อยนึง ยาวขึ้นมาหน่อยนึงก็เขาก็จะมีดอกมีช่อดอกอยู่ตรงนี้นะครับ มีช่อดอกอยู่ตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็คือจะเบรกกิ่งนะครับเบรกเพื่อที่จะไม่ให้ยอดเขายาวไปอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องรักษาทรงพุ่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้ายอดเขายาวปล่อยให้ยอดยาวไปต่อไปอีก จะ พืชต้นลำต้นของเขาก็จะ ลำเลียงอาหารไป เดินทางอีกไกลนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราหยุดยอดหรือเบรกกิ่งเขาเพื่อที่จะให้เขาหยุดอาหารมาถึงแค่ตรงมาเลี้ยงแค่ลูกนะฮะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงดอกเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะ ริดใบริดยอดทิ้งได้เลยนะครับ ริดยอดทิ้ง หักยอดทิ้งแบบนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ โอเคก็ดูแลการดูแลกิ่งก็การดูแล ก็ประมาณนี้นะครับ การดูแลนะครับ ก็ดูจากยอดเช็คจากยอดนี้ก็ ต้องตัดแต่งนะครับเพราะว่า ลูกแรกอยู่ตรงโคนต้นเลยนะครับอยู่ตรงโคนต้นของฝรั่งเลย เสร็จแล้วก็พอเลื้อยขึ้นมาก็ไม่มีกิ่งไม่มีกิ่งแตกออกมาและไม่มีตากิ่งไหนเลยที่แตกตากิ่งมาแล้วก็ติดตาดอกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเบรกแล้วนะครับเบรกหมายถึงว่า นับจากยอดนะ นับจากยอดได้1 1 2นะครับ2แล้วก็คือเด็ดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะยกออกตากิ่งใหม่ที่ตรงนี้นะครับ เราก็ให้เขาอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดู ลองเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็คือไม่มีใครเก่งนะครับ ก็ทำยังไงก็ได้คือมันเป็นส่วนเรานะอันนี้เบรกแล้วเนาะอันนี้เบรกแล้วเพราะว่าเบรกตรงนี้ นะให้อาหารมาเลี้ยงแค่ตรงนี้เองนะครับ ทำได้หลายลักษณะนะครับการดูแล ผลผลิตนะครับการดูแลผลผลิตอย่างฝรั่งกิมจูนะครับก็เป็นคนชอบปลูกแล้วก็ เนื่องจากว่า เป็นพืชที่น่าปลูกเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งคือปลูกแล้ว เราสามารถลดต้นทุนได้เองหนึ่งคือ เราสามารถตอนกิ่งเป็น ตอนกิ่งเป็นปลูกเป็น ขายเป็นนะครับแล้วก็ดูแลเขาเป็นอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่ยากนะครับก็ไม่ยากก็เลย อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะให้ผลผลิตทั้งปีนะครับทั้งปีไม่ขาดดอกไม่ขาดลูกนะครับ อย่างตัวนี้ก็ ห่อก็เยอะแล้วก็ที่เป็นดอกให้ท่านผู้ชมเห็นก็เยอะนะครับ แต่เราต้องคัดนะครับว่าพอเขาออกลูกมาแล้วลูกไหนที่สมบูรณ์แล้วก็ค่อยห่อเอานะฮะ ครับก็เยอะอยู่นะครับ เสียงอึ่งอ่างคืนนี้ร้องทั้งคืนเลยนะครับ นะครับ ก็ต้นนี้ก็ยังไม่สูงยังไม่โตนะครับเพราะว่าแค่ไม้แค่อายุแค่ปีหนึ่งนะฮะปีเศษปีไม่กี่เดือนเองก็การดูแลก็ไม่เท่าไหร่นะฮะก็ แปลงนี้แรกๆก็ขาดน้ำอยู่นะครับเพราะว่าปลูกในช่วงของเดือนที่ไม่ใช่เดือนฝนด้วยนะครับ ช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว พืช ได้แค่นี้ลำต้นสูงแค่นี้ก็เป็นความพอใจของผู้ดูแลหรือก็เป็นความพอใจของเจ้าของสวนนะครับ นะเดี๋ยวก็การปรับปรุง บำรุงดินก็ต้องมีต่อไปนะฮะเพราะว่า ดินจริงๆแล้วตรงนี้เป็นดินที่ถม พื้นดินคือเอาดินที่อื่นมาถมนะฮะก็มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่าดินก็ไม่งามนะครับ สังเกตจาก ปลูกพืชอะไรก็ไม่เท่าไหร่นะฮะก็ ดินก็แข็งพอเจอ หน้าแล้งหน่อยก็แข็งนะครับ บางโซนก็ยังต้องแต่งต้องปรับปรุงต้องปลูกเสริมปลูกเพิ่มนะฮะยังโล่งๆอยู่เลยนะครับ แต่บางต้นนี่คือที่ตอนกิ่งมาเองก็คือตอนกิ่งใหญ่ตอนกิ่งที่โตๆหน่อย ก็ดูลักษณะก็แข็งแรงดีนะครับก็อายุ1ปีเศษก็ ก็น่าพอใจนะครับเห็นไหมก็เริ่มแตกยอดมานะครับ อันเนี้ยแตกยอดมาปุ๊บ เขาก็จะมีช่อดอกมาเลยนะครับ ช่อดอกออกมาเลยตรงกิ่งต้องจริงๆเราต้องหาไม้ค้ำกิ่งตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีกิ่งเยอะแตกตาดอกมาเยอะก็ ลูกก็เยอะโตขึ้นเรื่อยๆน้ำหนักก็เยอะแล้วก็เดี๋ยวกิ่งจะหักจะฉีกเอาเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องค้ำยัน ต้องค้ำกิ่งตรงนี้นะครับต้องค้ำกิ่งประมาณนี้เลย ค้ำกิ่งลงมาตรงนี้เผื่อว่าเดี๋ยวคนงานก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งคุณยายท่านหนึ่งก็คอยช่วยอยู่ในแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีแปลงใหม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมทุกท่านก็ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของ แจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับก็คือ สามารถที่จะติดตามได้นะครับว่าจะปลูก ฝรั่งแล้วก็มีพืชอื่นๆเสริมพืชอะไรบ้างนะครับติดตามชมไปด้วยกันและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็ อย่างน้อยๆก็คือเป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะเอาไปทำของตนเองในสวนในไร่นะครับไม่ว่าจะเป็นการตอนกิ่งไม่ว่าเป็นการขยายพันธุ์พืชนะฮะ อย่าง ฝรั่งกิมจูแล้วก็หม่อนมันเบอรี่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ เราเรียนรู้ไปด้วยกัน รวมแม้กระทั่งก็คือ คราวหน้าก็จะมี พืชเสริมด้วยอย่างเช่นมะเดื่อฝรั่งอะไรเงี้ยกำลังศึกษาและกำลังทำอยู่นะฮะก็คือ ได้ความรู้แล้วก็ได้ผลสำเร็จมาแล้วนะฮะระดับหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็จะไปต่อยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้จะให้ดูฝรั่งกิมจูก่อนนะครับว่า อัปเดตให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามอยู่ให้ได้รับชมกันนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะครับ แต่นี้ก็ไม่เยอะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ12ต้นนะครับแถวนี้ก็คือพื้นที่ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ปลูกระยะก็ประมาณ2.50 เมตรนะครับเพราะว่าพื้นที่เราน้อยนะครับ ก็ได้พอสมควรนะขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมทุกท่านครับครับสวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปใหม่นะครับถือว่าถ้าท่านผู้ชม ท่านใด คิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามฝาก กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะอัปเดตให้ผู้ชมได้รับชม ในคราวต่อไป เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อที่จะ มีความรู้ประดับตัวและก็ประดับสวนนะครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ